เจี๊ยบ กาญจนาพรรับร่างลูกชายเผยลูกเสียเพราะโรคไม่ได้มีเจตนาฆ่าตัวตาย เมื่อเวลา 13:05 น.วันที่ 23 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาเจี๊ยบ กาญจนาพรปลอดภัยอายุ 63 ปีนักแสดง อดีตนางแบบและผู้จัดละครพร้อมด้วยลูกสาวคนโตเดินทางมาที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับร่างนายสุภการหรือเจปลอดภัยลูกชาย หลังเสียชีวิตจากการผูกคอภายในบ้านพักย่านสวนหลวงเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา โดยจะนำศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดธาตุทอง ศาลา 28 นางกาญจนาพรกล่าวว่าเบื้องต้นจากการชันสูตรร่างไม่พบสารเสพติดในร่างกายทั้งนี้ ตนเองย้ายบ้านไปอยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีตัวของลูกชายเพิ่งกลับมาจากทำบุญช่วงสงกรานต์ ก่อนหน้านี้ลูกชายรักษาอาการเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่เมื่อช่วงมีนาคม 64 ที่ผ่านมากินยาอยู่ โรคนี้น่าจะเป็นความคิดเพียงแวบเดียว ส่วนตัวลูกชายเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณที่จะเกิดเหตุลักษณะนี้แต่รู้ว่าผิดปกติคือนิ่งกว่าเดิม เชื่อว่าเขาไม่มีเจตนาแต่เป็นเพราะอาการของโรค ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีสัญญาณมาก่อนว่าเจจะก่อเหตุแต่โดยอาการของโรคนี้ มันสามารถเกิดความคิดขึ้นได้แค่ชั่ววินาทีเดียวแต่ที่สังเกตได้คือ ช่วงล่าสุดเจมีความผิดปกติคือมีอาการนิ่งกว่าเดิมและรักสันโดษไม่อยากอยู่กับใครนอกจากแม่คนเดียว ด้วยความที่เจเคยเป็นคนร่าเริงพอวันหนึ่งไปเจอผู้คนแล้วรู้สึกไม่เหมือนเดิมรู้สึกเหงาหงอย จึงไม่อยากเจอใครซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างกระทันหันสำหรับครอบครัว แต่ยอมรับว่าด้วยอาการของโรคทุกคนจึงมีคิดกันไว้บ้างแล้วก็ได้แต่พยายามดูแลประคับประคองกันให้ดีที่สุด แม้สี่คนแม่ลูกจะรู้ดีว่าโรคนี้มันยากที่จะรับมือ และไม่เคยมีใครเตรียมใจมาก่อนว่าบ้านเราจะเจอการสูญเสียจากโรคนี้ ต่อมาเวลา 15:00 น.ครอบครัวได้ประกอบพิธีและเคลื่อนร่างของเจสุภการ ขึ้นรถเพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดธาตุทองซึ่งแม่เจี๊ยบอยู่ในอาการเศร้าโศกร้องไห้อยู่ตลอด